ฟาบี้เรียบร้อยครับโอ้เต็มข้อเลยครับกดเข้าไปสองต่อศูนย์ครับก็จะเป็นประตูที่แบล็คเพิร์ลเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับนาทีสามสิบครับจาก ฟาบริซิโอคาเนโร ประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ด้วยครับฟาบี้นับหนึ่งจนได้ครับเกมนี้จากจุดโทษ ปีที่แล้วได้ยิงไปยี่สิบแปดประตูนะครับ กับธรรมศาสตร์
เซตกันใหม่ ลูกนี้ฟาบริซิโอจิ้มหัวเกือกเรียบร้อยเลยครับโอ้โห จิ้มหัวเกือกเสียบเสาสองครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ของแบล็คเพิร์ล
โอกาสครั้งที่สองแล้วขึ้นนำเร็วเลยครับทางแบล็คเพิร์ลเกมดุดันจริงๆครับยิงคมมากครับฟาบี้ โอ้ใส่ก้อย เข้าไปเลยนะครับเสียบสามเหลี่ยมดูอีกครั้งครับบอลจ่ายจากพานุพงศ์ครับแล้วลูกนี้ไม่รู้จะรับยังไงแล้วครับณัฐนันท์ไพฑูรย์ โอ้โห
นี่ครับโอ้โหยิงหัวเกือกฉีดยาครับ เท้าขวาของฟาบริซิโอครับลูกนี้ ไหลมาฟาบี้ยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห จิ้มหัวเกือกเสียบมุมเข้าไปครับสามต่อศูนย์ มาเรื่อยๆแต่ก็ได้เรื่อยๆเหมือนกันครับแบล็คเพิร์ล ก่อนจบครึ่งแรกเหลือหนึ่งนาทีกว่าๆครับนาทีสิบแปดนะครับโอ้โหมายิงได้ดูครับเนเน่ตบเข้ามาข้างในอนุพงษ์ไหลมาแล้วจิ้มเลยครับหัวเกือก เสียบมุมเข้าไปครับ ฉีดยาครับลูกนี้ โอ้
จุตินันมาฟราบิซิโอยิงเข้าเลยครับโอ้โห ขวาของฟราบิซิโอครับนี่ เหมือนอัดอั้นมานานครับ พลิกแซงนำ สองหนึ่ง ครับแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดคนแอสซิสต์นี่ก็รู้ใจครับจุตินัน ประตูที่สี่ของฟราบิซิโอครับ ดูครับจุตินันยกมาแล้วขวาเปี้ยงเข้าไปครับโอ้โห โอ้ลุ้นประตูสุดสวยประจำสัปดาห์ได้เลยครับช็อตอินของแบ็คเพิร์ลเล่นเร็วมาเลยครับแล้วยิงมาต้องเซฟแล้วเอาเข้าประตูไปเลยครับโอ้โห เป็นแบ็คเพิร์ลครับขึ้นนำจากฟราบิซิโอคนนี้ครับ
โอ้โหยิงไกลแล้วก็เอาไม่อยู่ครับเปิดมาแล้วก็ จับบอลแล้วกดด้วยขวาลูกนี้ครับ ปัดไม่อยู่ครับธีรวัตร
มาเนี่ยถึงก่อนหักกลับมาฟราบิซิโอดึงเข้าซ้ายลองอีกทีนึงโอ้หลอกแล้วยิงได้ประตูครับโอ้ ขึ้นนำสามสองครับจากฟราบิซิโอครับแบ็คเพิร์ล
พลิกมานำอีกแล้วครับ แล้วก็เอาจนได้ด้วยครับโอ้ฟาบริซิโอ จังหวะยิงนี่ หลอกจนทางด้านวีรการนี่หลงเหลี่ยมไปเลยนะครับ แล้วก็ตวัดยิงนี่ขวาเข้าไปครับ อื้อหือวิรการพยายามจะ ไปดักทางแล้วครับแต่โดนแตะหนีมาลูกนี้ครับโอ้โหยืนคุมเส้นก็ไม่ทันครับ
มาติดแล้วฟราบิโซยิงฉีดยาได้ประตูครับโอ้โหปิดกล่องเลยครับแบบนี้ห้าประตูต่อสาม
โอ้โห นี่ครับ สามแต้มไม่น่าจะพลาดแล้วครับแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ด ประตูที่ห้าของพวกเขาครับจากฟาบริซิโอครับแล้วก็เป็นประตูที่ เจ็ด ในฤดูกาลนี้ด้วยครับ โอ้วันนี้ก็ถือว่าเป็นทุกสิ่งของทีมเหมือนกันครับจังหวะเกมรุกนี่วัดระยะยิงเลยครับ โอ้แล้วตัว power play นะครับ เป็น
ผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วฟาบิซิโอวิ่งมากดลูกนี้เข้าไปครับ หนึ่งศูนย์ แบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดขึ้นนำครับจากจุดโทษของฟราบิซิโอนะครับนาทีที่สี่ ประตูที่แปดของฟราบิซิโอใน เอ บี เอ ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ครับ กลายเป็นผู้ที่ทำประตูสูงสุดให้กับแบล็คเพิร์ลในเวลานี้ครับ ดูจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง ไปดึงอีกอร์ราฟาเอลครับทางวีรพัฒน์ แล้วจุดโทษไปครับ เล่นเร็วเข้ามาแล้วกดเนี่ยได้ประตู สามสอง ครับฟราบิซิโอครับโอ้โห ลงมาแป๊บเดียวแล้วได้ประตูเลยครับจังหวะนี้ แฟนๆนี่ชอบครับดูว่าผลักมาแล้วโอ้โหมีหน้าประตูมีพานุพงศ์ครับ ทำลายจังหวะอยู่ด้วยครับ
เอาแล้วก็พลิกมาได้แล้วซัดลูกที่เข้าไปเลยครับโอ้โห จังหวะตามประกบของอานนท์นี่ เหมือนทางนั้น จะไม่ให้มาครับแต่พอพลิกจะหลุดมาเลยครับแล้วกดด้วยขวาของฟาบริซิโอสองต่อศูนย์ครับ พาแบล็คเพิร์ลขยับนำเป็นสองต่อศูนย์แล้วครับ ประตูที่สิบของเขาในฤดูกาลนี้ด้วยครับ โอ้โห คือ นี่ครับจะไม่พลิกครับ แต่เหลี่ยมของฟาบริซิโอนี่ พลิกนิดเดียวหลุดไปเลยครับแล้วก็ตามไปบล็อกไม่ทันพระกพลก็ไม่ทันครับ
ไกลครับนาวินวิ่งมาแล้วจ่ายจ่ายแล้วแปะลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับฟราบิซิโอ บอลฟรีคิกเล่นลูกสูตรครับ นาวินไหลมาให้ฟาบี้ก็ยิงเข้าไปครับสองศูนย์แล้วครับ นาทีที่หกนะครับดูครับ นาวินไหลมาแล้วฟาบิซิโอแปะชันแลบนิดนึงครับแล้วมันเข้าเสาสองพอดีเลย ดูครับกองเชียร์ แม่มากันเยอะเลยครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับ โอ้โห แล้วยิงซ้ำจ่อๆเข้าไปครับฟาบิซิโอ อ่าครับฟาบิซิโอ ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ สี่ประตูต่อศูนย์ โอ้เสียบมุมครับ นาทีสิบเจ็ด แฮตทริกไปแล้วครับฟาบิซิโอ ก็เป็นประตูที่สิบสามของฟาบิซิโอในฤดูกาลนี้ด้วยครับก่อนหน้านี้เขายิงไปแล้วสิบลูก นำเป็นดาวซัลโวของทีมครับฟาบี้ดูครับ แปรลูกนี้เสียบมุมเลย ฟาบิซิโอหลบมาสองเลยครับฟาบิซิโอดีดมาด้านข้างเนเน่เนเน่คืนฟาบี้ยิงเรียบร้อยครับ ห้าศูนย์ โอ้โหมันช่างง่ายได้เหลือเกินครับลูกนี้ ยิงคนเดียวไปสี่ลูกแล้วครับฟาบิซิโอ นาทียี่สิบสอง แล้วก็ไหลมาเรื่อยๆครับ ทำให้ฤดูกาลนี้ยิงรวมไปเนี่ย สิบสี่แล้วครับฟาบิซิโอ ก่อนหน้านี้ยิงสิบเกมนี้คนเดียว ล่อไปสี่แล้วครับ เนเน่ก็รู้ใจครับคืนมาให้ยิงแบบ
ขวามาแบล็คเพิร์ลดูนี่ครับหลุดมาเดียวแล้วยิงอีกทีโอ้โหเที่ยวนี้ โอ้ไม่ไหวอะครับทางประวิตรชินโซหนึ่งต่อศูนย์ครับแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดบุกมาขึ้นนำแล้วครับจากฟาบิซิโอ ประตูที่สิบสี่ครับของฟาบี้ในฤดูกาลนี้ครับนาทีที่สิบเอ็ด บอลเปิดมาจากรัตนชัยครับให้ฟาบี้ฉีดยาโอ้โหแตะสวยลูกนี้ดูเดชให้แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ ต่อบอลกัน โอ้สวยสดงดงามเลยครับทาง Black Pearl United ห้าศูนย์ ครับ เนี่ยแก้มาจรุนเดชตั้งฟาบี้วิ่งมาฉีดยาไซก้อยเสียบเสาสองเข้าไปเลยครับ มีลุ้นแฮตทริกแล้วครับ ฟาบิซิโอคาเนโรเล็งแล้ววิ่งมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ยิงดีด้วยครับแฮตทริกครับฟาบิซิโอ ยิงสิบหกลูกในฤดูกาลนี้ครับ โอ้แล้วจะขึ้นมา ลุ้นดาวซันโวแล้วด้วยครับแบบนี้ วิ่งมาแล้ว ยิงเฉียบขาดเลยครับ สิบลูกครับ